สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรใหม่ ปี 2569 นะครับได้ทำสูตร มานะครับ ปี 2569 นะครับเมื่อคืนนี้ผมก็นั่งรันโปรแกรมรันเอาสูตร ป้อนสูตรทำสูตรเข้าใหม่ ปี 2569 ปีนี้นะครับ ผมจะทำสูตรให้มันเยอะขึ้นก็หมายความว่าแต่จะเป็นเฉพาะสูตรเด่นทั้งหมดเลย ผมจะทำไปสูตรเด่นบนล่างตัวเดียวก็มีนะครับ สูตรเด่นหลักหน่วยมาทั้งบนทั้งล่าง ก็มี สูตร เด่นหลักสิบมาหลักสิบ มาได้ทั้งบนและล่าง นะครับก็มีผมจะทำสูตรให้มันเยอะขึ้นนะครับก็หมายความว่า สูตรประจำหลักนะ ครับสูตรเด่นหลักอ่ะ จะให้มันหลากหลายเยอะขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบสูตร ผมจะแจกสูตรปีใหม่ 2569 นะครับผมจะนำไปลงหน้าเพจผมด้วยผมจะแจกสูตรให้สมาชิกนะต้นปีนะครับไม่มีกักแต่จะเป็นสูตรใหม่ นะครับแต่จะเป็นสูตรใหม่เพราะสูตรเก่ามันหลุดกระจายนะครับสูตรเก่างวดที่ผ่านมาหลุดผมโละทิ้ง นะครับผมจะทำสูตรใหม่ให้ก็จะมีสูตรเก่าที่ผมยังชอบอยู่ผมก็จะนำมาค้าเขากับสูตรใหม่ให้นะครับคลิปนี้จะเป็นสูตรใหม่เด่นล่างตัวเดียวนะครับแกะกล่องใหม่แกะกล่องเลยแล้วก็สูตร โปรแกรมตัวใหม่ด้วยนะครับเป็นโปรแกรมตัวใหม่ ไม่ใช่ตัวเก่านะครับโปรแกรมปี 2568 อันนั้นเป็นโปรแกรม ตัวเก่านะครับ ส่วนโปรแกรมสูตรปี 2569 ที่ผมจะ ลงคลิป ตั้งแต่วันนี้ไปในช่องแอดทอนนักคำนวณจะเป็นโปรแกรมใหม่นะครับที่ผม ได้ซื้อโปรแกรมหวยมานะครับใหม่นะครับรันโปรแกรมเข้ามาใหม่นะครับฉะนั้นก็พิจารณาเอากันแล้วกันเป็นสูตรเป็นตัวโปรแกรมสูตรคำนวณสูตรหวยใหม่ นะครับไม่ใช่สูตร เก่านะครับสูตรเก่ามันค่อนข้างจะ ช้า นะครับ ก็เลย เอาสูตรใหม่ป้อนเข้าไปแล้วก็สูตรที่2อ่ะอันนี้ผมยังชอบอยู่ครบล่าง นะครับผมใช้จริงงวดที่ผ่านมางวดที่2นี้หลุดนะครับสมาชิกก็คงจะทราบสำหรับสูตรนี้แต่ผมยังชอบอยู่เดี๋ยวผมก็จะมาคำนวณต่อให้แล้วก็ไปกับวันกับสูตรที่3สูตรที่3สูตรนี้มันจะเป็นสูตรเก่า ผมเขียนขึ้นใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้เดี๋ยวสูตรเก่ามาจากไหนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้มันมาจากสูตรนี้นะครับมาจากสูตรนี้อ่ะเดี๋ยวมาอธิบาย ในคลิปก็แล้วกันก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงฝากช่องด้วยกันแล้วกัน ช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาฝากสมาชิกต่อไปด้วยกันแล้วกันสำหรับใครที่ไม่ชอบสูตรก็มองผ่านได้นะครับใครที่ชอบสูตร นะครับปี 2569 ก็เตรียมแคปสูตรไว้เดี๋ยวผมจะพร้อมแจกสูตรนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน นะครับคำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางถูกผิดว่ากันไปตามสูตรไม่ชอบสูตรมองผ่าน มาดูสูตรใหม่ปี 2569 นะอัปเดตโปรแกรมใหม่ โปรแกรมคำนวณหวยใหม่นะครับงวดแรกสูตรได้เลข8ประกอบ87นะครับ8นะครับก็มาที่ หลัก10ล่างถูกเป็นงวดที่1งวดที่2สูตรได้เลข3พอดอก3 7สูตรวิ่งล่าง ไม่แกะกล่องย้อนสูตรให้ดู5งวดครับ แล้วก็ถ้าเป็นสูตรใหม่แบบนี้นะครับ ผมจะนะครับ คำนวณให้สั้นๆนะครับแล้วผมจะแจกสูตรก็คำนวณให้แค่5งวดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับคำนวณให้แค่5งวดแล้วสมาชิกอยากรู้ว่ามันเข้ากี่งวดจริงสมาชิกก็เดี๋ยวผมจะแจกสูตรแล้วสมาชิกลองไปย้อนทำเอาเองว่ามันเข้ากี่งวดนะครับ แต่สูตร มันจะเป็นสูตรระยะสั้นทั้งหมดเลยผมใช้สูตรระยะสั้นทั้งหมดในปี 2569 นี้นะครับผมใช้สูตรระยะสั้นทั้งหมดบอกไว้ก่อนนะครับ บอกไว้ก่อนว่าใช้สูตรระยะสั้นทั้งหมดเพราะว่านะครับ ผมจะไม่ใช้สูตรเดินระยะยาว เหมือนโปรแกรมเก่า นะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมเก่าผมจะใช้สูตรเดินระยะยาวนะครับ ผมคิดว่ามัน ขี้เกียจเขียนยาวพูดง่ายๆนะ <laughs> ครับ ก็ใช้สูตรระยะสั้นๆเดินมาสั้นๆนี่แหละ5งวด6งวดประมาณเนี้ยนะฮะ <coughs> อันนี้ก็คืองวดที่ผ่านมา6มาที่หลักหน่วย ครับเป็นสูตรใหม่ แกะกล่อง แล้วก็เป็นสูตรโปรแกรมรันสูตรใหม่ด้วยนะครับเป็นสูตรโปรแกรมรันสูตรใหม่โปรแกรมรันใหม่ด้วย นะโปรแกรมรันเก่าผมทิ้งโปรแกรมรันเก่าไปนะครับเอาสูตร โปรแกรมรันใหม่เข้ามาอัดนะครับ ทำสูตรให้สมาชิกได้ชมกันนะครับ คนละตัวโปรแกรมคนละตัวกับโปรแกรมปี 2568 พูดง่ายๆนะครับ เอาทีนี้ โปรแกรมสูตร 2569 วิ่งล่างตัวเดียวสูตรนี้นะครับ ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีคิด ไปดูวิธีทำกันฮะ โปรแกรมปี 2569 นี้โปรแกรมมัน นะครับค่อนข้างจะคิดคำนวณง่าย ไม่สลับซับซ้อนเหมือนปีที่ผ่านมานะปีที่ผ่านมาโปรแกรมรันนั้น มันจะ บวกกันเยอะพูดง่ายๆอันนี้จะบวกกันน้อยๆ5-6 ตัว นะครับแล้วก็ เอาตำแหน่ง 5-6 ตำแหน่งมาบวกกันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมบวกเป็นตัวเลขเลยนะครับ3บวก6ลงท้ายเลข9 9 9ลงท้ายเลข8 8บวก7ลงท้ายเลข5 5บวก2ลงท้ายเลข7 7บวก6ลงท้ายเลข3 3บวก3คงที่ ได้เลข6ฮะ ได้เลขตัวเดิมฮะแต่เป็นสูตรใหม่แกะกล่อง อันนี้สูตร แคปไว้แล้วก็ลองไปย้อนดูจะได้เลข6เหมือนที่ผมคำนวณหรือเปล่าเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ เดินมาแค่5-6งวดนะครับผมย้อนสูตรให้5งวดนะครับ งวดนี้ได้เลขตัวเดิมฮะได้เลข6ตามสูตรเด้อสมาชิกเด้อโปรแกรมรันออกมาได้แบบนี้วิธีคิด เหมือนที่ผมได้ ให้ไปเมื่อกี้นี้ นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาไหม นะครับงวดลงจริงให้งวดแรกงวดประจำวันที่ 17/1/69 สูตร 569 สูตรนี้ ครับ <coughs> พิจารณาเอา ชอบจัดและเลข6ตัวเดิมครับทีนี้มาดูสูตรนี้กันนะครับ งวดที่ผ่านมานี้สูตรผิดนะครับสูตรนี้ นะสูตรนี้ผิด นะครับผิด งวดที่ผ่านมาหลุด นะครับ ผมไม่ได้เขียนถูกนะครับผมเขียนผิดเด้อ ไปสูตรเก่าผิดนะครับ ผมยังชอบอยู่งวดที่จะถึงนี้ นะครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันฮะ นี่ฮะได้เลข6723นะครับมันชนกันที่เลข6แล้วนะครับ วันนี้6723เป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับ6723 6 7 2 3งวดประจำวันที่ ครับอันนี้6723นะครับ งวดประจำวันที่ 17 นะครับ 1 6 9 อันนี้ก็คือ ของงวดที่จะถึงนี้ นะครับ งวดที่จะถึงนี้ นี่นะฮะ นี่นะฮะ งวดที่จะถึง ตามนี้เลยนะครับได้6 7 2 3ชนกันที่เลข6แล้ว นะครับสูตรเก่าสูตรใหม่นะครับแต่สูตรเก่าสูตรนี้ ได้6 7 2 3นะครับจับคู่กันนะครับ กระดาษมันหมดผมก็เลยไม่จับคู่ให้ในคลิปนี้นะครับ ทีนี้ไปดูสูตรนี้จะเป็นสูตรเก่าสูตรเก่ามาจากสูตรนี้นะครับดูเดี๋ยวสูตรนี้ งวดเก่านะมันจะเป็นสูตร สูตรเด่นคู่ชุดบนล่างนี่ มาได้บนล่าง แต่ผมมาดูสังเกตดูก็คือ3ตัวเนี่ย3ตัวล่างสูตรที่2เนี่ย3ตัวล่างเนี่ยตัดตัวที่3ออกนะครับก็คืองวดที่ผ่านมาได้9กับ1มันออกเฉพาะล่างนะ6 1นี่6 1ก็มาที่เลข1อันนี้5 7 5 7เอาเฉพาะ2ตัวนี้นี่5 7แล้วก็มา2 4อันนี้5 7มันออก2 5อันนี้2 4มันออก2 2อันนี้5 7 5 7มันออก3 7สูตรได้5 7มันออก3 7อันนี้ได้7อันนี้สูตรได้7 9 7 9มันออก8 7สูตรงวดแรกไอ้ตั้งแต่งวดนี้ลงมานะที่91เนี่ยมันออก61นะครับจนมาถึงงวด ที่ผ่านมาได้91มันออก16นะครับก็ผมเอาสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะมาเขียนใช้กระดาษแผ่นใหม่ให้เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับ ครับอันนี้6 1 7ครับ7ผมมาปรับเป็น เลขเด่นล่าง เอ้ยงวดที่ผ่านมา6เอ้ย1โอ้ตาย นะงวดที่ผ่านมาได้เลข1 1 5มาได้ทุกหลักนะครับ มาได้ทุกหลักเด้อ สูตรเก่าแยกออกมาให้ งวดที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวได้เลขตัวไหนอันนี้2ตัวคู่ขี้น่าจะ ได้เหมือนกันสูตรนี้นะครับแต่มาได้ทุกหลักล่างนะครับ2ตัว เป็นสูตรเด่นล่างสูตรเก่า <coughs> เอาไปดูงวดที่จะถึงนี้นะครับงวดที่จะถึงนี้ นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันครับ นี่ครับวิธีทำก็ง่ายๆนะครับ3บวก3ลงท้ายเลข6 6บวก0ก็ได้6 6บวก8คงที่6บวก8คงที่ลงท้ายเลข4ฮะ4บวกเพิ่มไป2 4 5 6อ่ะ งวดนี้ได้เลขคู่ฮะได้4กับ6ทีนี้มันชนกันที่เลข6ฮะทั้ง3สูตรเลยสูตรเก่าทั้ง2สูตรสูตรใหม่สูตรหนึ่งชนกันที่เลข6นะครับ งวดนี้ได้ นะครับ เลขคู่ฮะได้4กับ6นะครับถ้าเน้นก็เน้นที่เลข6ฮะเพราะตัวชนที่เลข6นั่นเองนะครับใครชอบก็จัดไปเลข6นะครับงวดที่จะถึงนี้ลงจริงให้งวดแรกสำหรับงวดที่2สำหรับสูตรนี้งวดประจำวันที่ 17/1/69 รอลุ้นกัน มาไม่มาผมเน้นเด็ดไปที่เลข6นะครับ ลองเลข4นะครับตามสูตรนะครับ ตามสูตร ใครไม่ชอบมองผ่านได้เด้อ อันนี้งวดที่ผ่านมา9กับ มาที่เลข1งวดที่ผ่านมานะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามใครไม่ชอบสูตรมองผ่านได้เด้อสมาชิกเด้อผม นะครับเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับผมจะนำสูตรใหม่ทั้งหมดเลย มา คำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปสูตรเก่าก็จะมีแค่คลิปนี้เท่านั้นเอง นะครับอ่ะสำหรับ เด่นล่างนะครับอันนี้สูตรใหม่นะครับ ชนกันที่ เลข6ทั้ง3สูตรเลย6อันนี้สูตรเก่างวดที่ผ่านมาหลุดนะสูตรนี้ อันนี้6 6 6 6จะมาต่อเนื่องไหม ที่ล่าง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับ